เด็กเอ๋อยืนตัวแข็งทื่อใจเต้นรัวเหมือนกลองศึกที่ไม่มีวันหยุดมือของเขากำเหรียญแน่นราวกับมันเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวความเป็นจริงของเขาไว้แสงจากเหรียญยังคงเปล่งประกายราวกับมันเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันดับสัญลักษณ์ประหลาดยังคงลอยวนอยู่รอบตัวเขาราวกับกำลังประเมินวิเคราะห์และบันทึกข้อมูลของเขา ระบบเฝ้าสังเกตการเริ่มต้นแล้ว เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเขาไม่ใช่เสียงของมนุษย์ไม่ใช่เสียงที่เขาเคยได้ยินมาก่อน มันทั้งเย็นชาทั้งไร้อารมณ์และเต็มไปด้วยสิ่งที่เหนือมนุษย์ เด็กเอ๋อกลืนน้ำลายพยายามสูดหายใจเข้าลึกๆเจ้าคือใครเขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ไม่มีคำตอบในทันทีมีเพียงเสียงสั่นสะเทือนบางอย่างราวกับกระแสไฟฟ้ากำลังทำงานในอากาศแล้ว หลังจากนั้นเสียงก็กลับมาอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนขึ้นหนักแน่นขึ้น เราคือระบบเฝ้าสังเกตการที่ถูกติดตั้งไว้ในจิตสำนึกของเจ้า เด็กเอ๋อสั่นศีรษะไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินหมายความว่ายังไงใครเป็นคนติดตั้งแล้วทำไมต้องเป็นข้า เหรียญในมือของเขาสั่นสะเทือนเล็กน้อยเหมือนมีพลังบางอย่างตอบสนองต่อคำถามของเขาเด็กเอ๋อรู้สึกว่าหัวของเขาหนักขึ้นความรู้สึกประหลาดบางอย่างแทรกซึมเข้ามาในร่างกายของเขาเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง ข้อมูลของเจ้าได้รับการบันทึกระบบกำลังประเมินผล ทันใดนั้นเองภาพบางอย่างก็แวบเข้ามาในหัวของเขามันไม่ใช่ภาพจากความทรงจำของเขาแต่มันเป็นภาพของอดีตภาพที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้องมืดมือของเขาถือเหรียญแบบเดียวกับที่เด็กเอ๋อถืออยู่ดวงตาของชายคนนั้น เต็มไปด้วยความกังวลเขากำลังพูดกับใครบางคนที่เด็กเอ๋อไม่สามารถมองเห็นได้ เรากำลังทำสิ่งที่ไม่ควรทำ เสียงของชายคนนั้นสั่นไหวเด็กเอ๋อสัมผัสได้ถึงความกลัวของเขา เราไม่มีทางเลือกพวกมันเฝ้ามองเราอยู่เสมอ แล้วภาพก็ตัดหายไปกลับมาเป็นป่ามืดอีกครั้งเด็กเอ๋อหายใจหอบเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขามั่นใจว่าเหรียญนี้เกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เขาเคยจินตนาการ เจ้ากำลังแสดงปฏิกิริยาต่อข้อมูล เสียงนั้นกลับมาอีกครั้งคราวนี้มันไม่ได้เย็นชาเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนจะสังเกตและประเมินเขามากขึ้น เด็กเอ๋อขมวดคิ้วข้อมูลอะไรนี่มันหมายความว่ายังไง ไม่มีคำตอบทันทีมีเพียงเสียงสั่นสะเทือนเบาๆจากอากาศรอบตัวเขาแล้วจู่ๆเหรียญในมือของเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีจากสีทองเก่าๆกลายเป็นสีเงินเมทัลลิกที่ดูทันสมัยและแปลกประหลาด หน่วยสังเกตการของเจ้าถูกอัปเกรด เด็กเอ๋อก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวอัปเกรดเดี๋ยวนะข้าไม่ได้ขอให้เจ้ามาอยู่ในหัวของข้าข้าไม่ต้องการสิ่งนี้ การต่อต้านถูกบันทึก เด็กเอ๋อรู้สึกว่ามีบางอย่างเริ่มแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของเขามากขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าความคิดของเขาไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไปเขากำลังถูกควบคุมถูกบันทึกถูกวิเคราะห์ทุกความคิดทุกความรู้สึกทุกการตัดสินใจของเขาไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว ปล่อยข้าไป เสียงของเด็กเออสั่นเครือแต่ไม่มีใครตอบกลับมีเพียงเสียงกระหึ่มของระบบที่ยังคงทำงานต่อไป การปรับแต่งระบบเสร็จสมบูรณ์หน่วยสังเกตการได้รับสิทธิ์เข้าถึงระดับสูงสุด เด็กเออทรุดตัวลงกับพื้นปลายนิ้วของเขาเริ่มรู้สึกชาหัวของเขาเริ่มหนักขึ้นราวกับว่าเขากำลังจะหลับแต่เขารู้ว่านี่ไม่ใช่ความเหนื่อยล้าธรรมดามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น ความเป็นส่วนตัวของเจ้าได้หายไปแล้ว เสียงนั้นพูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับลงเด็กเออรู้สึกเหมือนถูกดูดลงไปในความมืดมันเป็นความเงียบที่ไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากภายในหัวของเขาเอง และในค่ำคืนนี้เขารู้แล้วว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป